ไม่ผ่าน band 3จริงๆครับ VWAP ครับ ตามที่อาจารย์ประพัฒน์สังเกตนะครับ สรุปก็คือ การใช้ VWAP ในกลุ่มของผู้เฒ่าสูงวัยหัวใจนักเทรดขอนแก่น เราใช้ VWAP แบบ 3 band นะครับ ก็มี band 1 band 2 band 3นะฮะบวกแล้วก็ข้างล่างลบนะมันก็เลยมีทั้งหมดกับเส้น VWAP ด้วยเนี่ยเป็น 7 เส้นนะครับ บวกกับประพัด indicator 4 เส้น มันก็เลยเป็น 11 เส้นนะครับ <laughs> อย่าสับสนนะครับ ถ้าเราตั้งหลักดีๆ แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นประโยชน์นะครับ แล้วเราก็วางแผนในการเทรด ถ้าเข้าหน้าเทรดแบบนี้ครับ ผมก็ทำวาง sell มาเรียบร้อยก็บวกเข้ามาเพิ่มมาอีกนะครับ อันนี้ทดสอบอยู่นะครับเนี่ยทุน10,000เหรียญนะครับ มาที่ 332 ครับ วันที่ 2 นะครับ ก็ส่งให้กับเพื่อนสมาชิกกลุ่มผู้เฒ่าสูงวัยนะครับ ที่สนใจแล้วก็ผมกำลังเป็น mentor ให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ 7:33 นาทีวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 นะครับ เรากำลังทดสอบ VWAP ครับนี่ครับ VWAP ที่อาจารย์ประพัฒน์ใช้แล้วก็ประสบผลสำเร็จเมื่อปีที่แล้วนะฮะ โดยมี EMA 8 เส้นนะประพัฒน์ Indicator EMA 8 14 60 130 นะครับ แล้วก็ VWAP 2 ชุดนะชุด Section นี่เป็นชุด Day นะครับ แล้วก็ VWAP Week แต่เราใช้ Day เป็นหลักนะครับเนี่ยฮะ Time Frame H1 นะครับ USD JPY ค่าเยนนะครับ เราไม่ได้ศึกษาเรื่องทองครับ อันนี้ผมเป็น mentor ให้กับเพื่อนฮุยอยู่นะครับ ของเมื่อวานเราสำเร็จมาแล้วเนี่ยวันที่ 2 นะครับ ที่กำลังทดสอบ สรุปว่ามันไม่ผ่าน band ที่ 3 จริง ๆ ครับนี่ครับ ก็ถอดไส้นะฮะเนี่ยอันนี้คือ band ที่ 3 ครับ ไม่ผ่านตามที่อาจารย์ประพัฒน์ให้สังเกตนะครับ อันนี้ time frame 15 นาทีครับ ศึกษาเจาะลึก VWAP ครับ ชนิด 3 band นะครับ ไม่ผ่านตามที่อาจารย์ประพัฒน์ให้สังเกตนะครับ band 3นี่ครับนี่ฮะปะสีเขียวเนี่ยครับ ตอนตี 5มันก็ยุ่มกลับมาคือเก่าครับคดกันคือกันกับไส้อั่วไส้กรอกอีสานนี่ครับ6 โมงมันก็เริ่มขยายครับ ตอนนี้ผมบันทึกอยู่ที่8นาฬิกานะครับ เข้าสู่ตลาดโตเกียวแล้วครับนี่ครับ แล้วมันก็ถอดไส้ พอลงมามันก็ไม่ผ่านในตัว band 3ตัวนี้ครับ band -3นะครับเนี่ยก็นี่คือเครื่องมือที่อาจารย์ประพัฒน์ประสบผลสำเร็จนะครับ หลังจากผมเป็น mentor ให้กับท่านสืบค้นข้อมูลทั้งต่างประเทศนะแล้วก็ไปอบรมกับ SMB Capital ของไม้ที่นิวยอร์กนะครับ ก็เป็นไปตามคาดเลยครับนี่ครับ และที่สำคัญคือ เมื่อเขาไม่ผ่าน band 3หรือมาแตะเมื่อไหร่นะครับไอ้เส้น VWAP สีส้มเนี่ยครับ เส้นกลางนะครับ มันก็จะมีหน้าที่ จากที่ศึกษาก็คือเป็น magnetic ครับ เป็นแม่เหล็กดูดกลับเข้าไปที่ค่า mean นะครับ อันนี้ก็ค่อยสังเกตนะครับ